ใช้ชีวิตวันต่อวันเนาะอย่าพยายามมากเกินไป เพราะมันทำให้คุณกดดันและเครียด เวลาคุณทำอะไรคุณถามใจคุณดูว่า ตอนนี้มันทำให้ฉันสงบใจหรือมันกระวนกระวายใจวะ ถ้ามันสงบใจมาถูกทาง เรามีเป้าหมายได้ เราทำงานของเป้าหมายทุกวันเนี้ยได้เลย เหมือนอย่างครูจะเขียนหนังสือสักเล่มเนี้ยครูก็ต้องเขียนหนังสือในทุกๆวันเพื่อที่จะให้มันจบเล่ม แต่ครูก็ไม่เครียด ก็ทำหนึ่งบทก็หนึ่งบท หรือว่าหนึ่งแผ่นหนึ่งหน้าก็หนึ่งหน้าก็ไม่ซีเรียสแต่เดี๋ยวมันก็เสร็จ แต่ก่อนครูก็ไม่ได้คิดได้แบบนี้นะกดดันมีเป้าหมายเฮ้ยฉันอยากสร้างเงินหลักล้านต่อเดือนว่ะโอ้โหเคี่ยนตัวเองน่าดูเลย วิ่งเหมือนหนูถีบจักรเลย วุ่นวายมันสับสนมันเครียดประสบการณ์มันสอนไงเฮ้ยไม่ work ว่าทำแบบเนี้ยมันทำให้สุขภาพฉันแย่ลง มันก็เปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่เออ slow life สิช้าๆหน่อยสิมีเป้าหมายก็จริง แต่ฉันเดินมันด้วยใจที่สงบเย็น เฮ้ยมันพลิกขึ้นมาได้มันดีขึ้นมาได้ครูขอให้คุณเอาตรงนี้ไปพิจารณา แล้วใช้ชีวิตอย่างผู้มีปัญญา ไม่ต้องพยายามมากถามใจตัวเองว่ามันร้อนรุ่มหรือมันสงบเย็น ผ่อนคลายลงนิดเนาะชีวิตหนึ่งเดี๋ยวก็จากไป อย่าไปเยอะกับมันหัวเราะบ้าง มันไม่มีอะไรคงที่ถาวรหรอกมันเปลี่ยนตลอดเวลา แต่ขอให้คุณมีสติอยู่กับปัจจุบันนี้ มีเป้าหมายได้ แต่มีสติอยู่กับตรงนี้ เอาความสุขสงบใจตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะครูขอให้คุณโชคดี